โอ้โห
โอ้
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 กินข้าวกับต้มยำปลา
ในเฮ้ย
นะ
โตได้ใส่หยังในคอตัวนั้นเฮ้ย
ใส่พริกอีก
เฮ้ย
ขลาดเด้อ
เฮ้ย
โอ้ เออมาพอให้กินไหม มีพริกอีกกินเฉย
มาป้อนข้าวกันจ้านะแม่ลูก จ้าหันมาหาแม่
หันไปให้แม่ก่อน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มีพริกน้ำเลยพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องต้มปลานิลต้มยำปลานิล
แต่ว่า การเนาะป้าหมอซื้อแนวกินข้าวแซ่บมาให้หน่อยเนาะนี่ก็มันก็กินข้าวมาเลยเนาะ
โอ้กินได้เลยกินเผ็ดได้ เออ
แต่ไข่อะไรบ่ได้ให้กิน เผ็ดหรือเปล่า
ตามตาม มามามาเอาเยอะ
ลอยมาเล่นทางนี้มาเบิ่งน้องกินข้าวนี่เร็ว
เอาเยอะเอาเยอะ
จ้าจ้าเร็วๆพาน้องจ้าเร็ว
สวัสดีป่าลุง
ลูกสาวข่อยก็ไข่ เอ้ไปพูดไปได้เป็นน้ำน้องลูกให้น้องกินข้าวเร็วๆ
น้องกินต้มยำ ปลานิลเผ็ดอีกหน่อย เก่งเด้อ
ขายของพากันขายของ
ไม่ค่ะขอเห็นด้วย
น้องจิ้ม เขาวิ่งไปทางไหน
โอ้ยหอนเนาะ
ทางนี้ยังเย็น
เออคือ
ง่ายๆกันติลูกเอาที่คนละอันติ
จากมันมีอันเดียวนี่
วางรูปเด้อ
โอ้จังให้ลงแล้วมั้ง
ตั้งไข่ลมเลยนมยุ่ง
ทำได้อันนี้เหมือน
อ่ะตั้งขลมดูตั้งขลม
ตั้งไข่ลม
น้องเห็ดอัน
ดูไรมัน
ตั้งไข่ลมเนาะ
เออ
โอ้ตั้งอยู่กับขี้ฝุ่นโคตรเห็นอะไร
อยาก เอื้อยชื่อส่งมาให้ไปบุญเมื่อคืนให้พอสักให้
ลม
ทางลม อยากได้
เอ้ยไม่ใช่ไม่นอน
มามามากินอีกมา
อันนี้ทอ
นี่มากินข้าวนี่
ทอ
อยากได้นั่นน่ะ
มอ
กินดีดู
อันนี้
ทอ
เอามาเอาพี่น้าเลยห้องเดี๋ยวนะเลย เอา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 
ชี้หน้าอีก น้องชี้อย่างเงี้ยไอ้ติ๊ง
นี่นี่ยุข่าวนี่ มาพี่มาพี่
ยาวมาพาน้องยาวมาติลูก
กินนะ
แม่เย็นมาทางนี้ แม่เย็นมาทางนี้
อยากกินน้ำอายนะ
พี่เดนอยากกินให้น้องเห็นสิ
โอ้ยบาทนี้น้องกินได้เลยขนมกับขนาดมันยังกินได้
แต่น้องเห็นน้ำ
น้องเห็นหน้าน้องกิน
เทนมากินนะ ว่าไม่ไหวแล้วอม
เนี่ย
อมเต็มเลย
ไอ้ติ้งตอนนั้นไปกินหมูกระทะหมูกระทะแล้วพี่กระถินทำท่าเหมือนคายมันหนู
30 บาท
มีคนเดินมาแบบนี้เขาอมอยู่แล้ว แล้วเขาไม่หนีแล้วเขาก็
25 บาท
กระจกสีดำใส่
ใช่
5 บาท
ท้องเสือได้
ถ้าอยากได้ เดี๋ยวทิ้นจะเอาบ่
อ๋ออ๋ออ๋อทิ้งจะ
เจ้าเจ้าไอ้ลูกค้าเนาะอันเนี้ย
พอเพิ่นป้อนข้าว
คือว่าพอชิมมันคือว่าเผ็ด บ่ได้ว่ากินได้เฉย บ่ได้มาพริกซอสสมางเนาะ ปลาแบบเป็นโต น้ำก็เต็มหม้อ เก่งเก่งเก่งนี่แหละมันจะมีเฮอมีแฮง เก่งเก่ง
อืม เอื้อยก็ปานเอียงผักกะแลน
เขาเจ้ากลายไปกันมาว่ามันแต่ลูกค้าเลือกของ
อืม
ที่ได้มีแต่ลูกหลาน
<laughs>
เต็มฮะ มาบอกหันนะ
ตามภาษาเด็กหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
นี่ลูกนี่ เหยียบ
เออ
เหยียบมือน้องเด้อ
ระวังตามน้องนะลูกเด้อ
ทะลุอีกกู
ร้อยผักกะแลนกะเบิ่งนี่เด้อร้อยเด้อ มีม้าข้านนำเลยนะ
น้องเติ้ลบอกเป็นม้าเด้อ เป็น บอกเป็น
มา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 กินข้าวมา
น้องเติ้ลบอกเป็นม้าแล้วเห็น
ปิดพัดลมเลยละปิดพัดลมเนี่ย
นี่
ขอเช็ดนั่นนี่ให้เจ้าเบิ่ง
ปิดพัดลมเลยลูก
ขอเช็ด
ปึ๊บโอ้เก่ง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 
ปิดพัดลมหน่อยน้องน้ำปิดพัดลมหน่อย
เหงื่อเต็มเลยน้องเลย
ไหน
เหงื่อเต็มดังเต็มปาก
เฮ้ยเฮ้ยไงล้างได้ จ้าลูก ไปจิมาหาแม่เห็นได้ไหน
ลักกี้ลักกี้จารี
นี่พี่น้อง แดงกว่าป่าเลย
ปลา ต้มแซ่บปลาเนาะเอาน้ำให้กินหน่อยกว่าเลย
ไอ้ติ้งไอ้ติ้ง
หืม
บอจะมาอิ่ม
อะไร ไปพี่เทนเก็บ
พี่เด้งเก็บขวดเลย
ใครกินแล้วเก็บเลย
แล้วน่าเจ็บอีก ฮะ แล้วน่าเหยียบแรงน่าเหยียบอีกแล้ว
เหยียบไป ฮะ
เข็น
อันนี้
ทีนี้มันเหยียบ
โอ้ยไกลๆก็เลย ไปใช้หมดเลยนะ
เขาใน
ลองเล่นนะครับปุ๊บบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดมันสิฮับมาทัก จ้าจ้าโอ้ยไปเที่ยวที่ นี่พอสิให้กินนี่เออทำอยากกินมันโอ้หำเสีย หำเสียบต้มยำ
แต่ว่าเพิ่นขายรอบนี้เพิ่นกินข้าวพี่น้องใครแต่กินข้าว
บ่เฮ็ดเด้อบ่เฮ็ดเด้อ
ใครไหน
เอาไปขายเอาไปขายเอาไปขาย ตัวนี้มันคืออยู่เทิงซั่น
ใครไหนว่าเรานะ
บ่คือว่ามันสิกินได้เด้มันเผ็ด
มาเล่นทางนอกพี่ตี้
เหยียบได้ไม่ได้เป็นหมอ
ร้อยมาเล่นทางนอกพี่
วิซิซาวิ
มันสิขาด
เบิ่งแน่นอกขายของเลย
จับเบิ้งในว่ามือนะ จับมันบ่เบิ้ง
ซันซิโอซิ
เฮ้ย มานั่งเย็นเสร็จแล้ว สั่งซิว
มากินข้าวก่อนกินข้าวก่อนนี่
สั่นใส่ซอสเย็น
นี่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 เติ้นเติ้นเติ้น
อุ้ยกำลังจะบานก็
เหยียบ
สั่นใส่ซอสเย็น
เติ้น
เหยียบเต็ม
นะ โอ้
ให้น้องไปลูกให้น้องไป
ได้
เออตามน้องไป โอ้ยค่ะ กดแก้วได้ค่ะกดแก้วได้ค่ะอย่าใกล้กดแก้ว
ต้องใส่กางเกง
มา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 กินข้าวก่อนนี่
ทำความสะอาดนะตี้ร้อย
ว้าย
ชีซื้อให้
น้องหยิบบุหรี่
นี่นี่มา นี่
น้องหยิบบุหรี่
น้องจะสูบบุหรี่บ่ น้องจะดูดบุหรี่บ่
ดูไปก็
ไปหาแม่ไปหาแม่หาแม่หาแม่
เป็น ไม่บอก
เป็นอะไร
หาแม่หาแม่
ไม่บอกไม่บอก
ไปหาแม่หาแม่ห้องมาดู ห้องมาดู
มาเด้อมาเด้อ
ผู้แม่ผู้แม่ผู้
มาเด้อมาเด้อ
ตองน้ำลำไย นี่อันนี้ที่ตองน้ำลำไย
ไปขายลูกไปขาย เอาไปขายลูก
มาพอไหวมาพอไหวมา
อันนี้
ไม่พอไหวมา
มันเป็นคือ
ขอแน่ขอแน่
ขอแน่ขอแน่ขอแน่เร็ว
ขอแน่
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ไอ้เปาะลูกไอ้เปาะ
ขอบใจเด้อ
คนบ้านนาทองเขาอะ คนไทยนะเขาว่าเขาบ่ฮู้เรื่องเขาลงไปหาเหลือ เขาว่าไม่ได้เลยจ้ะ
ทีนี้มากินข้าวก่อนถ้าจะได้เลยนะเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนลูก
ข้าวก่อน
ดูเออเจอกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
ถูกเอาเลย
เนี่ย เออกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนพอสิขายให้ กินข้าวก่อนยังพอสิขายให้ กินข้าวก่อน
ไอ้พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่เป็นฮ้อน
หามากินข้าวก่อนนะ
ฮ้อนก็ให้พานอนนอกเนาะ นอนนอกเลยเหงื่อเต็มอยู่ โอ้ย เป็นจังไดวะฮะ ยังแตก
ฮ้อนฮ้อน พอแล้ว อย่าเลยเดี๋ยวนี้
จ้า
เก็บใส่เออ เก็บใส่เก็บใส่ เออ เก็บใส่เตี้ย
อุดมสมบูรณ์
เก็บใส่ เก็บใส่มา
นิบไว้ข้างๆตีเจ้า
เก็บใส่เก็บใส่ เนี่ยนี่มา
ไม่รู้ เออ เอายังพอส่องมึงดูนะ
ขวด
ให้พ่อเอาให้ลูกให้พ่อเอาให้
ขวดน้ำเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยอ่ะ
ก่อนนำประเทศนี้ประดับเด้
อยากน้ำมันจะอยากน้ำหรือเปล่านี่ เออกินข้าวให้มันอิ่มก่อน
ไปเอาน้ำมาให้กินอยากกินน้ำ
ไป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 เดี๋ยวจะไปเอาให้เด้อ
เปาะถ่าเอาถ่าเอา
เอาแล้วจะไปเอาน้ำให้ก่อน
มาถ่าพ่อพี่ลูก เห็นลุงบ่นี่ชิน เห็นลุงกินปีโป้ เอาเด้อเด้อชินชินชิน
เออเอานี่นี่ กินปีโป้ก็ได้เด้อปูยังน้อย
ใส่นม
กันน้ำต้มแน่นี่มันบ่กินกันบ่ใส่นม
มันบ่กิน
ค่ะ
คือมุมแท้กินบ่ได้โต แต่คือมุมแท้เด้อ
ลูกพี่นางกับไอ้บริโนอนแล้ววะ